เปิดใจปม สามีใหม่ซาร่า คาซิงกินี ชาวสิงคโปร์ มีเอี่ยวโยงคดี Forex สามดี สวัสดีค่ะซิส เปิดปากยืนยันแล้วว่า คุณแม่ลูกสอง ซาร่า คาซิงกินี ได้แต่งงานกับหนุ่มชาวสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้มีโอกาสเจอกับครอบครัวฝ่ายชายแล้วด้วย ส่วนงานวิวาห์จะจัดขึ้นเล็กๆที่จังหวัดภูเก็ตในเร็วๆวันนี้ ส่วนประเด็นข่าวที่ว่าฝ่ายชายมีการเอี่ยวโยงคดี Forex สามดี ซาร่าก็ได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่า ฝ่ายชายก็บอกว่าพร้อมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ความจริงให้เรา ครอบครัว และสังคมได้รับรู้ เขาเดิมพันทั้งชีวิต เพื่อที่จะกลับมาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น ตอนนี้ก็ดำเนินเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ถามว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในผู้ชายคนนี้ ซาร่าบอกว่าเขาเป็นคนที่พูดแล้วทำให้เราเห็นจริงๆ ไม่ได้ดีแต่พูดอย่างเดียว เขาเป็นคนตรงๆ อะไรไม่โอเคก็พูดคุยกันแบบผู้ใหญ่ ในเรื่องของคดีน่าจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ เพราะต้องการสอบสวน ถามว่าตอนมีข่าวหวั่นไหม ซาร่ายอมรับมีนิดนึง ก็มีถามเขา เพราะมันเป็นเรื่องในอดีตที่เราไม่รู้จักเขา ซึ่งเขาพร้อมจะกลับมาเคลียร์ปัญหาต่างๆ ก็ทำให้เรามั่นใจในระดับหนึ่ง ถ้าผิดจริงคงไม่กล้าเดินมาเคลียร์ แซบไปเลยจริงๆนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ